สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้คนก็มารอเจ๊หนึ่งแล้วนะครับ แต่เจ๊หนึ่งยังไม่ได้ยำนะครับ เปิดร้านสี่โมงนะครับ สำหรับวัตถุดิบวันนี้ก็ ขาดกั้งสุกกั้งสดนะครับ อืม <laughs> เป็นพยานหลักฐานแล้วครับ
ให้เหลือด้วยนะได้กินเหล้าหลายโปง มันภาพรวมไข่อยู่ที่เจ็ดร้อย
ใบหนึ่งนะคะ บัตรคิวอะค่ะ คุณนุ่นค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งตอนยำกันนะครับ
เดี๋ยวจดเสร็จแล้วเอาบัตรบัตรคิวมาคืนใบหนึ่งนะคะ ต้นกล้าค่ะ
ตอนนี้เจ๊หนึ่งก็จัดร้านเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกับเมนูแรกกันเลยนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้ เอฟ ซี ล้นหลามนะเจ๊หนึ่งนะ
มากเลย ดีใจมากๆ
มากเลย
ทั้งร้อนแต่ก็ภูมิใจ เพราะ เอฟ ซี มาทุกคนจะรวยไปกับเราค่ะ
<laughs> เขาบอกว่าใครมาร้านเจ๊หนึ่งนี่มากินยำเจ๊หนึ่งนี่ต้องเป็นคนรวยเขาบอก
ไม่จริงค่ะ บางคนเขาก็ ไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่รวยก็กินได้นะเจ๊หนึ่งนะ
เพราะใช่ค่ะ เมนูตั้งแต่ เจ็ดสิบ บาทนะคะ เราก็มีหลายเมนู ให้เลือกสรร
มีลูกค้าก็รอหลังร้านเต็มเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ข้างหลังไม่ใช่รออะไรนะครับ มารอยำกันนะครับ
อันนี้กับเมนูห้าไข่กุ้งสุกแล้วก็แซลมอนนะคะ เริ่มจากคิวศูนย์นะคะ จนถึง เก้าสิบเก้า ก็คือ หนึ่งร้อย คิวของร้านนะคะ จ้า แล้วก็แอดด้วยแซลมอนเพิ่มนะคะ
ลูกค้าก็ <laughs> รอแบบพร้อมเพรียงกันมากเลยเช่น
ได้ค่ะ พร้อมใจกันมาทีเดียวมากค่ะ จ้า เรียบร้อยค่ะ กับเมนูห้าไข่กุ้งสุกแซลมอนค่ะ
ห้าไข่กุ้งสุกแซลมอนนะครับ เมนูนี้
จ้าเมนูต่อไปค่ะ ต่อด้วยแซลมอนหอยแครงหมูยอนะคะปลาร้าเผ็ดกลางเหมือนกัน คุณแตงโม
แซลมอนหอยแครงหมูยอนะครับ
คุณแตงโมค่ะ
พี่แตงโมอยู่ไหมจ๊ะ สวัสดีปีใหม่นะครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ กับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ
ให้ถูกหวยวันที่หนึ่งเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ถูกรางวัลแล้วก็มาเหมายำยกร้านเจ๊ไปนะ ยกทั้งร้านนะไม่ใช่ยำยกร้านนะ
ยกทั้งร้าน แบบว่าเจ๊หนึ่งมาถึงวันนี้ได้รู้สึกภูมิใจไหมเจ๊หนึ่ง
ก็ภูมิใจอยู่นะคะ อยู่ได้ อยู่ อยู่ได้มาก็เหนื่อยหืดขึ้นคอนะคะ การหาของเนี่ยทุกวันเลย
เจ๊หนึ่งขายยำมากี่ปีแล้ว
นี่ค่ะ เข้าปีที่เจ็ดแล้วค่ะ
ปีที่เจ็ดแล้วนะ
เอาแบบ แบบจริงจังนะคะ ก็คือประมาณห้าปีเต็มๆ แต่ว่าถ้าแบบไม่จริงจังมากก็ตอนนี้เข้ามาสู่ปีที่เจ็ดละ แต่แบบเต็มตัวรูปแบบที่ว่า รวมๆที่เราขายมานะคะ
ต้องบอกเจ๊หนึ่งอย่างนี้เลยว่า เจ๊หนึ่งน่าจะเป็นแบบ คนทำยำกล่องกล่องแบบนี้เจ้าแรกไหม
เราทำแบบรวมไข่ใหญ่ๆเข้าไว้
แบบกล่องพลาสติกอย่างเงี้ยนะ
เราชอบ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็แอดด้วยแซลมอนนะคะ คิวที่หนึ่งอยู่ไหมคะ คิวที่หนึ่ง อยู่รอเลยนะคะ เดี๋ยวบินต่อไปนะจ๊ะ เรียกให้ดีใจเล่นก่อน
เรียกให้ดีใจเล่น
ค่ะ
คิวที่สาม
จ้า ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
โหข้ามข้ามฝั่งมาเลยนะพี่ นี่ครับ
มาเรือ
นี่ครับคุณลูกค้าก็มารอกัน น่ารักมาก ต่อไปนะครับเป็นยำสามไข่นะครับ จะเรียกเป็น signature ของร้านก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นยำที่ออกมากที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นจุดที่ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นก็คือเมนูสามไข่นะคะ ตระกูลรวมไข่ค่ะ สามไข่กล่องยักษ์นะคะ สตาร์ทมาก่อนนะคะ บอกเลยนะ ขายตั้งแต่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คือสามไข่ ปัจจุบัน สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ
ต้องบอกว่าท่านที่ทำอาหารก็คงจะรู้นะครับว่าไข่ปลาเรียวกิวเนี่ยมันแพงตามขนาดไซส์นะครับ
มัน
เริ่มต้นแต่ S นะเช่นหนึ่งนะจนถึง
มัน S M L X X L ที่ร้านเราจะใช้อยู่สองไซส์ก็คือเอ็กซ์
เอ็กซ์ เอ็ก ซ์ แอลนะครับ ว่า ก็คือ
แอล กับ เอ็กซ์ แอล ค่ะ แล้วก็บางทีได้ฟุกๆมาเขาให้มาก็บีบ สอง เอ็กซ์ ก็มีนะคะ แต่
พีคสุดก็น่าจะกิโลละ
พีคสุด
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะเช่นหนึ่งนะ
ใช่ เออ
แต่ตอนนี้ก็ไม่ถึงแล้วนะเช่นหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ กับเมนูสามไข่นะคะ ก็คือไข่แมงดา ไข่ปลา แล้วก็ไข่ปูนะคะ เป็นสามไข่หลักมาตรฐานร้านนะคะ
ฝากประชาสัมพันธ์อีกทีนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับใครไม่สะดวกมาประจวบเจอกันที่นครนายกได้นะครับ แล้วใบคิวบ่ายสองนะครับจนกว่าของจะหมดนะครับขายนะครับ แค่หนึ่งวันเท่านั้นนะครับยี่สิบสองเมษายนจ้า
น้ำแข็งมาโรยให้แม่หน่อย
นี่นะครับสามไข่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ
จ้าเรียบร้อยค่ะ จ้าเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปค่ะ ไม่ปลาร้าคิวที่สองนะคะ อยู่ไหมคะ
ที่สองอยู่ไหมจ๊ะ
ไม่ล้ากุ้งสุกหมึกไข่
ที่สองยังไม่เห็นเลยเจ๊หนึ่งเลย
หมึกไข่
ขอบคุณมากนะครับพี่ครับ
คุณลินค่ะ
หมดแล้วรอรองั้นรอน้าหนุนก่อนลูก เมนูต่อไปนะคะ กับเมนูหมึกไข่ไข่ปลากุ้งสุกค่ะ
ใครไปนครนายกก็มีของแจกให้ด้วยนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ
กุ้งสุก
แต่ต้องบอกว่าแปดสิบคิวแรกเท่านั้นนะครับ
อันนี้ไม่ล้านะคะ
ถ้าใครชอบหนัวก็ใส่ปลาร้าได้เลยนะครับ เพราะว่าร้านเจ๊หนึ่งจะไม่ใส่ผงชูรสนะครับ
เป็นข้าวโพดไหลบัวนะคะ แล้วก็แอดไข่ปลาเพิ่มนะคะ
ไข่ปลาริวกิวนะครับหรือไข่ปลาเรียวเซียวนั่นเองนะครับ
จ้ะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมึกไข่ไข่ปลากุ้งสุกค่ะ จ้าเมนูต่อไปจ้า
เดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ
กับเมนูหมึกไข่ไข่ปลาค่ะ โคตรไหลไม่ล้าเหมือนกันนะคะ กับบินที่สองเมนูที่สองนะคะ
สำหรับนครนายกนะครับใครไม่ไปประสงค์รอก็เขียนชื่อเขียนเบอร์โทรได้เลยนะครับเดี๋ยวก่อนย้ำแม่ค้าจะโทรไปนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวก็มีวัดมณีวงศ์นะครับ แล้วก็เมืองโบราณสถานดงละครนะครับอยู่ใกล้กันเลยนะ วัดมณีวงศ์เป็นถ้ำพญานาคนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
สวยมากเลย
เจ๊หนึ่งไปเที่ยวมาแล้วสวยค่ะ ตอนนั้นยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ตอนนี้ไปน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ในการบูรณะและปรับปรุงการสร้างของเขาอะนะคะ
น้องครับพ่อขอน้ำแข็งโบ๊กของหน่อยลูก
น้ำแข็ง อ๋อ ได้มาแล้ว
น้ำแข็งโบ๊กของหน่อย
โคตรไหล ใส่ลังเล็กไว้เจ๊ด้วยเด้อ
สำหรับใครมาร้านเจ๊หนึ่งไม่ถูกนะครับ พิมพ์ใน Google Map ได้เลยนะครับว่าร้านยำประจวบเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากครับ ก็จะขึ้นเลยนะครับ ร้านเจ๊หนึ่งก็หยุดทุกวันจันทร์กับอังคารนะครับ เปิดร้านตั้งแต่สี่โมงถึงสองทุ่มครึ่งครับ
จ้ะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมึกไข่ไข่ปลาโพดไหลค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้ะ เมนบินที่สามนะคะ ปลาร้าผักรวมของพี่เล็กนะคะ เสียงอยากอยู่อะไรนะ อยู่ระระยองเหรอระยอง
พี่เล็กอยู่ระยองข้ามฝั่งมาเลย
หนึ่งสองสาม
ขี่เจ็ตสกีมาเลยนะ
<laughs>
ข้ามทะเลมาเลยเจ๊หนึ่ง
จ้ะกับเมนูต่อไปนะคะหมึกไข่ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดานะคะ กับเมนูสี่ไข่จ้า
สำหรับเมนูไข่นะครับเจ๊หนึ่งก็จะพิมพ์ไว้แค่เป็นหลักๆนะครับ ให้ลูกค้าเลือกนะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะประสงค์จะใส่เมนูใส่ไข่แบบอันไหนนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถเขียนได้เองเลยนะ
ระบุเองได้ค่ะ
เพราะว่าสามไข่จะมีไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดานะครับ ถ้าไม่ทานไข่ใดไข่หนึ่งก็สามารถมิกได้เองรวมได้เองเลยนะครับ ร้านเจ๊หนึ่งก็มีทั้งหมดหกไข่นะครับ มีไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาหมึกไข่ไข่เยี่ยวม้าไข่แดงเค็มนะครับ แต่สำหรับพี่พีทนะพี่พีทอีทแหลกนี่ก็ชอบกินหมึกไข่นะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
เป็นพิเศษเลยนะครับ ส่วนมากยูทูบเบอร์ดังๆมาก็จะเป็นหมึกไข่นะเจ๊หนึ่งนะ
ไข่ปลากับหมึกไข่ค่ะ
อ่าสองอย่าง แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยให้ตัดอะจะกินเป็นตัวเลยอะ
เมย่าใช่ไหมคะ นางงามจากนางงามนางงาม
<laughs>
น้องเมย่าสันสัน
เขาบอกว่าคนมาร้านเจ๊หนึ่งส่วนมากจะเป็นคนรวยกัน แต่ว่าจริงๆแน่เลยดูดิ สาธุนะครับ น่าเห็นไหม
รวยมาก
<laughs> สาธุนะครับ
รวย
คนที่พูดนะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่เล็กจ้าขอบคุณค่ะ ไว้มีโอกาสเจอกันอีก
ร้าน
เผื่อหนูไปเที่ยวระยองมั่ง
<laughs>
กุ้งสุกไข่กุ้ง ได้เลยค่ะพี่ <laughs> เดี๋ยวเก็บเบอร์ไว้ก่อนนะเบอร์พี่เล็กเนี่ย <laughs> ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เล็ก
ลูกค้าเราแบบน่ารักมากทุกคนเลยนะครับ
เมนูคิวที่สี่นะคะ กับเมนูของคุณนุ่นนะคะ เมนูไข่ปลากุ้งสุกแซลมอนค่ะ ใส่ปลาร้า
หลายคนแล้วเนาะที่เราไปเที่ยวหาเที่ยวมาในเช่นหนึ่งนะลูกค้าเนี่ยทำไปทำมาก็เหมือนเป็นพี่เหมือนน้องกันเลย
ใช่ค่ะ <laughs> เป็นเหมือนเพื่อนเหมือนพี่น้องแล้วนะคะ
อ่า อันนี้เมนูอะไรจ๊ะเจ๊หนึ่ง
กุ้งสุกแซลมอนไข่ปลาจ้ะ
วันนี้ตากล้องจะพูดเพราะเป็นพิเศษนะครับ
โคตรไหล
<laughs> มาล่อปลาหลอดชิ้นหนึ่งก่อนอยากอยากได้ของเล่นอีกแล้ว
ไม่มีให้ค่ะ
ไม่มี
<laughs> อยากได้หาเอาเองนะคะ ครับข้าวโพดไหลบัวนะคะ
สำหรับ on tour ต่างจังหวัดเช่นกรุงเทพแบบนี้นะครับผมขอยังไม่แจ้งรายละเอียดนะครับเพราะว่ามันยังไม่แน่นอนนะครับเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ อยู่ที่เจ๊หนึ่งนี่แหละ แน่นอนไม่แน่นอนคืออยากไปไม่อยากไป <laughs> ถ้ามันเหนื่อยมากบางทีเราก็ไม่อยากไปเท่าไหร่อ่ะ ต้องรอดู
แต่ต้องบอกว่าต้องบอกว่าเรามีแผนแต่ยังไม่พูดตอนนี้
มันคือเหนื่อยเรื่องการหาวัตถุดิบด้วยค่ะ เพราะว่าเจ๊หนึ่งก็ต้องแบบวัตถุดิบใหญ่เป็นเอกอะค่ะ เพราะถ้าเราไปเราก็อยากให้ครบเลย ถ้ามันไม่ครบเราก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปเย็นนะคะ
แล้วถ้ามันไม่ดีมันก็เราก็ไม่อยากจะเอาไปอ่ะ
เพราะว่า ใช่ค่ะ
เพราะต้องเป็นของสดจริงๆนะเจ๊หนึ่งนะเพราะว่าเราไปวันสองวันอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ จะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูแซลมอนนะคะ ไข่ปลากุ้งสุกค่ะจ้ะเมนูต่อไปจ้า คิวที่ห้าค่ะห้าห้าไข่ คุณต้นกล้า หมายถึงพิเศษหมึกไข่เหรอ คิวที่ห้าอยู่ไหมคะห้าจะถามก่อนอะมันมีมันมีหมึกไข่อยู่แล้วไง คิวที่ห้าไหมคะ ของใครเอ่ย
มันมีหมึกไข่อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็น
หรือหนูจะเอาแบบ เอาตัวใหญ่เลยไหมคะอ่าโอเค
โอ้โหเป็นไงลูกค้าเจ๊หนึ่งแต่ละคน ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยนะครับที่มีให้แบบเรามีคลิปดีๆนะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ไหมพอได้ไหมลูก ได้เนาะไม่ต้องเพิ่มใหญ่ไปเลยลูก
ให้แอดมินมีคลิปลงทุกๆวันเลย <laughs> ลูกค้า
กับเมนูหมึกไข่นะคะรวมไข่แหละแต่ขอหมึกไข่เป็นไซส์พิเศษนะคะ
ไซส์พิเศษ ขอหมึก
ได้ค่ะได้
ได้ครับ
ถ่ายข้างร้านหรือหน้าร้านคะอ๋อโอเค
<laughs>
<laughs> หยอกหยอก อันนี้ไม่ล้านะคะ โอ้มีนับด้วยอ่ะ <laughs>
โปรโปร
มีมือโปรนับด้วย <laughs> สามร้อย น้องก็บวกไข่อื่นเพิ่มเลย
ครับ จดได้เลยนะครับตอนนี้คิวประมาณเท่าไหร่เจ๊หนึ่ง ประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับเดี๋ยวต้องเขียนชื่อเขียนเบอร์โทรไว้นะครับ เมื่อวาน สองชั่วโมงกว่าก็รอกันนะครับต้อง ขอบคุณจริงๆนะครับ อากาศอาจจะร้อนไปนิดนะครับ
แต่วันนี้รู้สึกว่าปลอดโปร่งนะข้างร้านโล่งไปหมดเลย
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ไม่ร้อน จ้า
ไข่แรกนะครับจะเป็นหมึกไข่ไข่ที่สองไข่แดงเค็มนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยไข่แมงดา จะเป็นไข่แมงดาจานนะครับที่ร้านเลือกใช้นะครับ ไข่แมงดาจานไข่แมงดาถ้วยก็ดูกันง่ายๆนะครับไข่แมงดาจานก็จะเม็ดใหญ่กว่านะครับ ไข่แมงดาถ้วยก็จะเม็ดเล็ก
ต่อด้วยไข่ปูปิดท้ายค่ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูห้าไข่นะคะหมึกไข่ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดาไข่แดงเค็มค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะเมนูต่อไปค่ะ ได้ไหมมันได้อยู่ใช่ไหมลูก มาจริงๆไม่ได้อยากได้ยำอยากได้กระปุกใหญ่ใช่ไหม <laughs> คิวที่หกค่ะ แมงดาเพิ่มไข่เยี่ยวม้าไม่ล้าผักรวมคุณพลอยค่ะอยู่ไหมคะ หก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  คิวที่เท่าไหร่ลูกสาว
มาประจวบต้องเสียตังค์ก่อนนะครับ
ยี่สิบสามเหรอ ยี่สิบสาม
มาถ่ายกับเจ๊หนึ่งก็ได้นะเข้ามาถ่ายก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูชุดเล็กกันบ้างนะครับ
กับเมนูไข่เยี่ยวม้าแล้วก็ไข่แมงดาค่ะ
ต้องบอกว่าชุดเล็กเราก็มีนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ เล็กก็ไม่ใช่น้อยนะคะพอเทออกมาก็คือจานใหญ่เหมือนกันนะคะ
ของทุกอย่างจะผ่านการนึ่งนะไม่ได้ต้มนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
มีไข่ปลาอย่างเดียวนะเจ๊หนึ่งนะที่ต้มนะ
ไข่ปลากับกุ้งค่ะ
ใช่
ที่เราต้องใช้วิธีการต้ม
พวกไข่ดงไข่แดงนะครับเมนูไข่ส่วนมากก็จะนึ่งเอา ไข่เยี่ยวม้าก็นึ่งนะครับไข่แดงก็นึ่ง นึ่งจะสวยกว่าต้มนะครับ
จะเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้ะ คิวที่เจ็ดค่ะ คุณไอซ์ เจ็ดอยู่ไหมคะ รวมเลยไหมคะ ไอซ์รวมเมนูไหมคะ หรือแยกเมนู รวมได้นะคะ รวมเมนูเลย
เจ็ดมาแล้วเหรอแม่
เจ็ดอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่แม่ได้ได้
ได้ค่ะ
เข้าไปเข้าไปใกล้ๆเลยจ้ะอ่ะอ่ะ
จ้ะ
เอาอะไรลูก
เสร็จยัง ไม่นับเลยอ่ะ
ไม่ถ่ายหลายรูปลูกกดเพื่อเสียลูก
หยอกหยอก กุ้งสดหอยแครง
ครับ ใครอยากจะถ่ายเจ๊หนึ่งก็บอกได้เลยนะครับ เจ๊หนึ่งไม่กัดนะครับเจ๊หนึ่ง
ฉันฉีดยากันบ้าแล้ว
ถ้าใครไม่สะดวกมาประจวบก็เจอกันที่นครนายกนะครับยี่สิบสองนะจ๊ะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ
นี่ก็จะเป็นยำ
ของคุณไอซ์ป่ะคะ อ้าว ของลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาท
หอยแครงกุ้งสดนะคะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า แล้วก็แซลมอนปลาร้า จะเรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอนผักรวมค่ะ จ้ะเมนูต่อไปจ้า
ครับเดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะจ๊ะ
ยำแซ่บปกติ ผลไม้รวมกุ้งสองหมึกหนึ่งไข่ปูสองไข่ปลาไข่ไข่เยี่ยวม้าหมูยอพิเศษไข่ปูพิเศษกุ้งสุก
ขอบคุณนะครับ
อ๋อน้องทำไว้แล้ว เมนูต่อไปนะคะกับเมนูหมึกไข่นะคะไข่ปูพิเศษกุ้งสุกพิเศษนะคะไข่เยี่ยวม้าพิเศษ
โอ้โห
แล้วก็หมูยอจ้ะ
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ
ปลาร้าผลไม้รวม
แม่ค้าต้องนับอ่ะ <laughs> ฝากไปกดติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะครับทั้ง YouTube ทั้งเพจเลยนะครับ YouTube ก็ใกล้ถึงแสนซับแล้วนะครับ ฝากช่วยไปกดคนละหนึ่งซับนะครับ
ตอนนี้ทำคิวที่เท่าไหร่นะ
ที่แปดปะ
จ่าดูบิน แปดจ้า
นู่นนะครับดู
ปลาหมึกไข่ค่ะ อันนี้เป็นผลไม้รวมนะคะ ที่เรา
ผลไม้รวมนะครับ
จ้าลูกค้าจ๋าจดยังคะ
อ๋อ
อ๋อ มันมีไซส์สามร้อยถามว่าเอาไหมมันเหมือนกับมันมีไซส์สามร้อยอยู่ที่ใส่ตู้เย็น
ไอ้หนู น้ำแข็งยุบหนูก็ โบ๊ะให้หน่อยนะลูก
ถ้าไม่ต้องแบ่งครึ่ง
ว่าไงลูก
คนเมื่อกี้เขาเอาไหม
เขาจดแล้วลูกเขาจดแล้วไปยุ้ยจดให้แล้วลูก ฟุกถามคนเมื่อกี้เขาเอาเปล่า อืม อื้อหือ
จากไข่เยี่ยวม้าจ๋าเอาพิเศษไปแล้วใช่ไหมอันนั้นอ่ะ
อลังมากเลย ของใครกันเนาะ โห
นั่นน่ะตัวเล็กมากเลยคนทาน
<laughs>
อย่ากินเยอะนะคะเดี๋ยวโตไว
แล้วของใครกันนะ ยังไม่ได้คิดเลยใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
เท่าไหร่จ๋า
แปดร้อยบาท เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยจ้า เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับเข้าไปกดติดตามเพจและ YouTube กันด้วยนะครับ
ยังไม่จบนะนี่ไข่ปูพิเศษอีก
ครับ โอ้โห
จ้ะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูพิเศษพิเศษจำไม่ได้แล้วว่าอะไรบ้าง
<laughs> เอาเป็นว่าพิเศษพิเศษแล้วกันนะ
พิเศษแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ
ครับ
จ้า
ครับ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ